เดี๋ยวนะครับ คุยไม่ได้ครับขอนั่งพักแป๊บนึงครับ โอเคครับเราก็มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดดไปเซตละ205เซต กับอุปกรณ์ ตัวนี้ครับเป็นเชือกกระโดด มัน รู้สึกว่าผมจะซื้อมาแค่100 กว่าบาทครับ คือ คนที่จะเริ่มออกกำลังกายคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อ อะไรที่มันแพงหรอกครับเพราะว่าแค่อันถูกอ่ะคุณยังไม่ใช้เลยแล้วคุณซื้อมาอันแพงอ่ะ เอามาทำอะไรครับราวตากผ้าครับ มันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับมันจะดูเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันขนาดนั้น แต่ ผมก็ผ่านมาได้ครับ 1,000 ครั้งกับการกระโดดเชือก5เซตเซตละ200ใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณ 30 นาทีครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายใหม่หรือเพิ่งจะเริ่มต้นคุณไม่จำเป็นต้องออกแบบผมก็ได้คือ คุณจะทำงานบ้านเพื่อให้เหงื่อออกก็ได้หรือจะออกวันละ5 นาที10 นาทีอย่าเพิ่งไปออกเยอะขนาดนั้นครับเริ่มต้นเอาแค่5 นาทีก่อนเอาง่ายๆเลยคือคุณฟังเพลงนึงอ่ะจบอ่ะนั่นแหละคือการออกกำลังกายของคุณแล้วไม่ว่าจะเป็น เดินไม่ว่าจะเป็นวิ่งไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอะไรแล้วแต่ที่คุณชอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักผมจะลดได้ไหม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็หากว่ามันพอที่จะช่วยให้คุณมีกำลังใจที่จะออกกำลังกายมากขึ้นหรือคิดว่าจะมาร่วม challenge ด้วยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ฝาก Subscribe กับ channel ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ